สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดนางรมที่เฮ็ดจากฟางข้าวเด้อค่ะ หลังฝนตกบรรยากาศก็ดีดีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสิเข้าพาเข้าไปในโรงเห็ดเด้อค่ะ ในโรงเห็ดก็มืดแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าทางนอกมันครึ้ม หลังฝนตกแล้วเห็ดออกดีดีค่ะ เห็ดนี่เฮ็ดจากฟางข้าวเอามานึ่งเด้อค่ะ แล้วก็หยอดเชื้อ ฟางข้าวเราก็เฮ็ดเห็ดนางรมนางฟ้าได้ค่ะ เห็ดที่เพื่อนเพื่อนเห็นนี่เด้อค่ะ เป็นเห็ดนางรมเทา เกิดได้ดีกับฟางข้าวค่ะ ไผมีฟางข้าวอย่าถิ้มเด้อค่ะพี่น้อง เอาเก็บไว้ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเห็ดเด้อค่ะ เฮ็ดเห็ดได้หลายอย่างค่ะ ถุงที่เห็ดบ่เกิดก็คือเขาเคยเกิดแล้วค่ะ มีแต่ดอกงามงามค่ะ เห็ดหลังฝนตก เขาจะมักอากาศชื้นชื้นค่ะ เห็ดนางรม ถ้าไผมักกินนี่เหมาะแรงค่ะ ปลูกกินเลยค่ะ เพราะว่าใช้แต่ฟางข้าวค่ะ มีเห็ดให้เก็บกินเกือบทุกมื้อค่ะ เหลือกินเราก็ขาย ดอกใหญ่ก็มี ดอกกำลังเกิดก็มีค่ะ
พวกนี้ก็สิได้เก็บมื้ออื่น
จะทยอยกันออกค่ะ ได้เก็บเกือบคุมื้อค่ะ ถ้าเราเฮ็ดหลายเราก็ได้หลาย เฮ็ดน้อยได้น้อยค่ะ แล้วแต่ความขยันของแต่ละคน
นี่นี่กำลังกำลังเกิดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดนางรมกันเลยเนาะค่ะ นางรมจากฟางข้าว อืม โอ้ นี่ค่ะ ฟางข้าว ถุงใหญ่ก็ดอกใหญ่ค่ะ เฮ็ดทีแรกก็คิดอยู่คือกันว่าถุงใหญ่เขาสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง มันก็ออกทางเดียวคือกัน คือทางอันนี้ ทางปากมัน แต่ว่าบ่แม่นค่ะ ถุงใหญ่นี่คันออกทางเดียวนี่ก็แฮ่งดอกใหญ่ แล้วก็เราเปิดให้ออกสองทางก็ได้ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ คันไผเฮ็ดเป็นเฮ็ดชำนาญแล้วเฮ็ดถุงใหญ่เชื้อก็เดินดีอยู่ค่ะ แต่คันไผมือใหม่ก็เฮ็ดถุงน้อยน้อย ให้เราเก่งซะก่อนเราจั่งเฮ็ดดอกใหญ่น่ะค่ะ เฮ็ดถุงใหญ่แหม อันนี้ถุงน้อยค่ะ ออกรอบที่สองแล้วเดะนี่ ที่แรกเพิ่นออกแล้วนี่ บัดนี้มาถูกฝนออกอีก อย่าปาก ไปเกี่ยวหญ้า มุมใดว่ามันสิสว่างสว่างกว่ากัน
เอาดอก
เออ มุมนี้ซะ
เอาดอกขี้เหร่ออกมาเหรอ
เบิ่งติล่ะค่ะ ได้ตั้งแต่ฝนมานี่ได้จั่งซี้ล่ะทุกมื้อ อากาศดี เห็ดก็ออก ที่แรกว่าสิเฮ็ดไว้กิน บัดนี้ออก ไผสิกินเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปขาย มีรายได้ เฮ็ดจากฟางข้าวนำไร่นำนาเรานี่ล่ะค่ะ ขั้นตอนบ่ยุ่งยาก เดี๋ยวคันเฮ็ดอีกเดี๋ยวสิถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ ไผสนใจเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ สุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องแผ่นดินเกษตรเด้อค่ะ ถ้ามักก็กดไลก์กดแชร์ ไผบ่ทันกดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ